Teen Status วัยรุ่นขอโพสต์
อุ๊ย เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า คิดถึงจุงเบย
บ่ายนี้ว่างปะ
อ่ะจริงดิ
ม่อนจะรีบไปไหนนัดสาวไว้เหรอ
เอ้า พี่เมย์รู้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวม่อนไปเปลี่ยนชุดแป๊บ พี่เมย์ไปกับม่อนนะ
ม่อนยังใช้แอปหลอกเขาว่าหล่อขั้นเทพอะไม่กลัวเขาใช้แอปหลอกมาว่าสวยบ้างเหรอ
โอ้โห ของแบบเนี้ยต้องเสี่ยงเผื่อฟุกไปเลยนะ
แอปสวยจริงหรือสวยหลอก
ดูผมแป๊บ
หล่อเท่ารูปที่ส่งให้น้องบุ้งกี่เขาไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาจำม่อนไม่ได้นะ
โอ้พี่เมย์ตอนนี้เนี่ยนะม่อนน่ะหลอกกว่ารูปที่ใช้แอปอีกนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยน้องบุ้งกีเนี่ย
ม่อนบุ้งกีมาแล้ว
เออ บุ้งกีเฮ้ยยายบุ้งกี
ม่อนม่อนม่อนใจ
เฮ้ย ยายบุ้งกีทำไมหน้าเหมือนพ่ออะ
นี่พ่อเอง เป็นยังไงล่ะ เจอของจริง แอปแบลพอไหม
โอ้โหพ่อ ใครจะไปรู้ว่าจะเจอของแข็งขนาดเนี้ย
พ่อจะบอกอะไรให้นะ ชีวิตที่มีแต่ความตื่นเต้น มักจะจบลงด้วยความทุกข์ ชีวิตที่อยู่บนเหตุผลมากกว่าอารมณ์ มันคือชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริงจำไว้นะลูก
เสร็จแล้วครับพ่อ
น้องๆ เคยใช้แอปแต่งรูปของตนเองให้ดูดีขึ้นหรือเปล่าคะ เป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ ที่ทุกคนอยากให้ตัวเองดูดีก่อนที่จะให้คนอื่นเห็นอยู่แล้ว แต่พอเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้ จึงเป็นประเด็นที่สำคัญที่ให้น้องๆ ต้องคิดก่อนค่ะว่า ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือข้อมูลต่างๆ ที่น้องๆ ได้เห็นในโลกออนไลน์นั้น เป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะ
รักออนไลน์เคลิ้มได้แต่อย่าเพิ่งเชื่อ
สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข